สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับใน channel YouTube Petr Boat นะครับมาอัปเดตข่าวกันนะครับวันที่ 7 กันยายน 2564 นะครับมีแผนการของโรมัน อับราโมวิชมาฝากนะครับที่บ่งบอกว่าเขารักเชลซีมากๆ แล้วก็อยากจะให้เชลซีประสบความสำเร็จแบบยั่งยืนโดยมีเยาวชนของสโมสรมามีส่วนร่วมกับความสำเร็จครั้งนี้ด้วยบอกเลยว่าละเอียดโคตรๆนะครับรวมไปถึงมีเรื่องของมาร์กอส อลอนโซนะครับออกมายืนยันเลยครับว่าซาอูล ญีเกสเล่นพรีเมียร์ลีกได้ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับแต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของผมก่อนแล้วกันนะครับเริ่มจากนี่เลยครับนี่ครับกระเบนเหน็บนะครับยาแก้ปวดเมื่อยตรากระเบนเหน็บนะครับแก้ปวดหลังปวดเอวปวดเข่านะครับคลายกล้ามเนื้อปวดเมื่อยตามร่างกายไปหามาใช้กันได้นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือนี่ครับสมุนไพรธรรมชาตินะครับยาธาตุจอมทองแก้ท้องอืดท้องเฟ้อกรดไหลย้อนลมในกระเพาะไปสั่งซื้อกันได้เลยอยู่กับช่อง Petr Boat มา เป็นปีละจะ2ปีแล้วนะครับไปอุดหนุนกันได้นะฮะแล้วก็อีกหนึ่งสปอนเซอร์ของผมครับ JIB ครับร้านขายอุปกรณ์ IT ชื่อดังระดับประเทศเลยนะครับถ้าเกิดสั่งซื้อในกรุงเทพปริมณฑล 3,000 บาทขึ้นไปมีส่งด่วนภายใน 3 ชั่วโมงด้วยนะครับช็อปสะดวกปลอดภัยที่ www.jib.co.th นะครับห้ามพลาดเด็ดขาดอุปกรณ์ stream ของ Petr Boat หลายๆอย่างก็ซื้อมาจาก JIB การันตีคุณภาพแน่นอนนะครับ โอเคมาเริ่มข่าวสารกันดีกว่านะครับวันนี้ใช้เวลาในการแปลนานมากครับเพราะว่ามันมีบทความของ The Athletic UK ที่โคตรยาวนะครับแต่มาดูอันนี้ก่อนแล้วกันครับเรื่องเกี่ยวกับสภาพร่างกายของโรเมลู ลูกากูนะครับก็อย่างที่ทราบกันดีครับลูกากูเพิ่งยิงได้นะครับในเกมนัดที่100ของเขากับทีมชาติเบลเยียมแล้วก็ในเกมนั้นๆโดนใบเหลืองทำให้ติดโทษแบนกับทีมชาติ1นัดตอนแรกโอ้โหแฟนเชลซีดีใจครับเดี๋ยวคงได้กลับมาเชลซีไวกว่าปกติเพื่อเรียกความฟิตประมาณ1สัปดาห์เต็มๆแต่อย่างไรก็ตามครับล่าสุดเหมือนจะไม่ใช่แบบนั้นครับแล้วก็ต้องมาลุ้นกันด้วยว่าลูกากูจะฟิตขนาดไหนในเกมลีกที่จะพบกับแอสตันวิลล่าเพราะอะไรเพราะลูกากูให้สัมภาษณ์ครับบอกว่าผมจะไปสแกนต้นขาก่อนเป็นอันดับแรกเลยเมื่อจบทีมชาติผมมีปัญหาเล็กน้อยมาระยะหนึ่งแล้วซึ่งถ้าเสร็จเมื่อไหร่ผมจะเดินทางกลับเชลซีทันทีนะครับเขาไม่ได้บอกว่าเพิ่งเจ็บมาจากทีมชาติแต่เขามีปัญหาเล็กๆที่ต้นขามาสักพักหนึ่งแล้วก็อยากไปเช็คให้ชัวร์มากกว่านะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเว็บไซต์ตรีบูน่าเขาวิเคราะห์ว่าคงไม่หนักเท่าไหร่ แต่ถ้าอยากชัวร์ว่าจะลงเล่นทันเจอกับวิลล่าหรือเปล่าเดี๋ยวรอโทมัสทูเคิล confirm เกี่ยวกับเรื่องนี้อีกทีหนึ่งนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับแต่ดูแล้วไม่น่าจะหนักนะครับเพราะเจ้าตัวบอกเองว่ามันเป็นปัญหาเล็กน้อยขอให้ฟิตทันแล้วกันนะฮะในเกมเจอกับวิลล่าก็จะเล่นที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ด้วยนะครับสู้ๆนะครับสำหรับโรเมลูลูกากูนะครับ อีกคนหนึ่งที่ต้องดูอาการครับคือคริสเตียนพูลิซิชครับอันนี้หายโควิด -19 มาแล้วนะครับแล้วก็ลงช่วยทีมชาติสหรัฐไปเมื่อวานครับเสมอแคนาดาไป 1-1 เจ้าตัวเขาให้สัมภาษณ์ถึงสภาพร่างกายหลังจากที่ได้ลงเล่นแล้วก็หายจากเชื้อโควิด -19 นะครับพูลิซิชบอกว่า พวกเราตัดสินใจลงเล่นในวันนี้และผมก็รู้สึกดีมากผมดีใจที่ได้กลับมาเล่นกับทีมผมอยากช่วยเหลือทีมให้มากที่สุดแน่นอนว่ามันยากสำหรับผมเหมือนกันผมต้องการเป็นส่วนหนึ่งของทีมแต่ว่าร่างกายของผมเนี่ยยังไม่ 100% นะครับต้องให้เวลาพูลิซิชฟื้นฟูร่างกายหน่อยครับก็ถ้านึกภาพไม่ออกไคฮาแวร์ตซ์ตอนติดเชื้อโควิด -19 ก็ใช้เวลาสักพักหนึ่งครับกว่าจะกลับมาฟิตเหมือนเดิมเพราะว่ามันส่งผลต่อระบบการหายใจนะครับแต่ของพูลิซิชเนี่ยอาจจะไม่หนักเท่าฮาแวร์ตซ์เพราะว่า ฮาแวร์ตซ์ตอนที่เป็นอาการออกชัดเจนครับแต่ของพูลิซิชเนี่ยไม่แสดงอาการก็ขอให้ไม่เป็นอะไรมากนะครับกลับมาเล่นให้ดีอีกครั้งหนึ่งนี่คือสภาพร่างกายของคริสเตียนพูลิซิชกับโรเมลูลูกากูนะครับคิดว่า พูลิซิชเนี่ยน่าจะมีชื่ออย่างน้อยก็สำรองนะครับในเกมเจอกับวิลล่าเพราะว่ากลับมาลงเล่นทีมชาติได้แล้วถูกไหม จากเรื่องของสภาพร่างกายนักเตะครับมาดูอันนี้ครับที่ผมบอกว่ายาวมากและใช้เวลาในการแปลนานมากครับนี่คือความยาวของคอลัมน์นี้ครับ โคตรยาวครับ นะครับคอลัมน์นี้นะครับเขียนโดยไซมอนจอห์นสันนะครับนักข่าวดังของ The Athletic UK เขาพูดถึงแผนพัฒนาเยาวชนของเชลซีแบบจัดเต็มนะครับซึ่งแน่นอนครับมันมีเรื่องของเชิงธุรกิจเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับไปดูกันยาวมากและละเอียดมากๆคอลัมน์นี้ต้องเสียเงินอ่านนะครับ เขาบอกว่าเชลซีในซัมเมอร์ที่ผ่านมาใช้เงินไป 97.5 ล้านปอนด์กับค่าตัวของลูกากูแต่ขายได้มากถึง 135 ล้านปอนด์ซึ่งเงินกว่า 90 ล้านปอนด์เนี่ยมาจากการขายเยาวชนที่สโมสรปั้นขึ้นมา เช่นแทมมี่เอบราแฮม ฟิคาโยโทโมรี มาร์ค กุเอฮีพวกนี้ถูกไหมครับและเขาบอกว่าตัวเลขเนี่ย มันอาจจะเพิ่มเป็นหลักร้อยกว่าล้านปอนด์ด้วยถ้าเกิดโลโคโมทีฟมอสโกทีมจากรัสเซียใช้ออปชั่นซื้อทีโนอันโจรินในราคา 17 ล้านปอนด์ เชลซีทำเงินได้เยอะมากนะครับเป็นกำไรมหาศาลเลยแต่เขาบอกว่าเชลซีก็ไม่ได้ happy กับเรื่องนี้ซะทีเดียวเพราะว่าเชลซีก็เล็งเห็นถึงความสำคัญของระบบเยาวชนเหมือนกันนะครับไม่ได้มองว่าต้องปั้นขายทำเงินเพียงอย่างเดียวอยากใช้เองด้วย ไซมอนบอกว่าโทมัสทูเคิลกุนซือของเชลซีนะครับเป็นหนึ่งในคนที่ให้ความสำคัญเรื่องเยาวชนมากๆมีรายงานว่าตอนที่เขามาคุมเชลซีใหม่ๆเขาได้เรียกทีมงานพัฒนาเยาวชนของสโมสรเนี่ยมาคุยทันทีเลยครับ มานั่งประชุมทันทีซึ่งแต่ละคนก็เครียดเฮ้ยเตรียมอะไรมาจดกันเต็มไปหมดคือแต่ละคนก็มองว่าเดี๋ยวโดนสั่งงานแล้วนะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือทูเคิลเลือกจะทำให้ทุกคนผ่อนคลาย โดยการให้ทีมงานคนหนึ่งครับไปเอาเบียร์เยอรมันมาแจกคนร่วมประชุมทุกคนนะครับแล้วทูเคิลก็พยายามเล่าให้ฟังว่าผมเนี่ยชื่นชอบเยาวชนขนาดไหน โทมัสทูเคิลมีการพูดคุยกับนิวบาร์หัวหน้าอะคาเดมี่ของสโมสรเป็นประจำด้วยมีการปรึกษากันตลอดนอกจากนี้ครับแม้เชลซีจะขายดาวรุ่งไปหลายคนก็จริงแต่อย่าลืมว่าเมสันเมาส์รีสเจมส์อันเดรียสคริสเตนเซนตอนนี้การันตีตัวจริงอยู่นั่นหมายความว่าทูเคิลไม่ได้ตัดโอกาสดาวรุ่งอย่างแน่นอนครับเพราะ3คนนี้เป็นเด็กปั้นสโมสรคริสเตนเซนอาจจะไม่ได้อยู่มาตั้งแต่เด็กๆแต่เขาก็อยู่มานานพอจนได้โควต้า homegrown ของยูฟ่าด้วยนะครับไม่ใช่แค่ของ FA เพียงอย่างเดียว เกี่ยวกับเรื่องนี้ครับโรมันอับราโมวิชนะครับเจ้าของสโมสรเชลซีเป็นอีกคนที่มีแผนทำให้อะคาเดมี่ของเชลซีประสบความสำเร็จ เขารักเชลซีมากซึ่งเรื่องนี้เอ็ดดี้นิวตันนะครับอดีตสตาฟของเชลซีบอกว่า เชลซี สนใจดึงนักเตะดาวรุ่งเข้ามาเสมอมันเป็นวิสัยทัศน์ของเสี่ยหมีเขาอยากเห็นทีมคว้าแชมป์ UCL กับพรีเมียร์ลีกโดยการมีเด็กปั้นของเราเอง 6-7 คนแล้วก็มีกลุ่มประสบการณ์คนอื่นๆมารายล้อมนะครับซึ่งเขาอยากให้ทีมแบบนี้คว้าแชมป์มากมายในทุกปีมันเป็นความฝันของเสี่ยหมีเลยตอนนี้เราเริ่มเห็นสิ่งที่ไมเคิลเอมินาโลเคยทำเอาไว้แล้วถามว่าไมเคิลเอมินาโลคือใครเคยเป็นผอ.เทคนิคของสโมสรนะครับแต่ว่าออกไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับทางเอ็ดดี้นิวตันบอกว่าสิ่งที่ไมเคิลเขาเคยทำเอาไว้เริ่ม ออกดอกออกผลแล้วเรื่องของการปั้นดาวรุ่งคนจะเข้าใจผิดว่าคนนี้เป็นคนไปดีลซื้อขายปิดดีลแบบมารีน่าแต่จริงๆไม่ใช่เขาเป็นคนให้คำแนะนำเชิงเทคนิคมากกว่านะครับซึ่งตอนนี้นิวบาร์หัวหน้าอะคาเดมี่เชลซีกำลังทำงานอย่างหนักอยู่นะครับเขาจะทำให้แน่ใจว่าเดี๋ยวเชลซีจะได้เห็นนักเตะแบบเมสันเมาส์แล้วก็ริสเจมส์ขึ้นมาเรื่อยๆ ไซมอนจอห์นสันบอกว่าเชลซีขายดาวรุ่งไปเยอะก็จริงครับแต่ก็มีหลายคนที่ จริงๆสโมสรไม่ได้อยากปล่อยออกไปนะครับอย่างเช่น เคสของทีโน่ลิฟราเมนโตนะครับทีโน่ลิฟราเมนโตคนขวามือสุดในภาพนี้นะครับจริงๆเชลซีไม่ได้อยากขายออกไปเลย แต่ ตัวนักเตะ อยากย้ายครับ เพราะว่าอยู่ต่อก็แย่งตำแหน่งริสเจมกับอัสปิลิโกต้าลำบาก ซึ่งเชลซีไม่ประมาทนะครับ ยอมขายก็จริงแต่ใส่ออปชั่นซื้อกลับเอาไว้ เหมือนกับแทมมี่เอบราแฮมเลยครับ ใส่ออปชั่นซื้อกลับเหมือนกัน เพราะเชลซีมีประสบการณ์จากเควินเดอบรอยแล้วก็คนอื่นๆครับ ปล่อยไปแล้วเขาไปประสบความสำเร็จกับทีมอื่นแล้วก็มาเสียดาย ซึ่งต้องยอมรับว่าอะคาเดมี่ของเชลซีนักเตะเก่งๆเยอะนะครับ แล้วลองคิดภาพตามว่าลิฟราเมนโตไม่เคยเล่นพรีเมียร์ลีกมาก่อน แต่มีทีมกล้าซื้อในราคา 5 ล้านปอนด์เนี่ยเขาบอกเลยว่า นักเตะเชลซีดาวรุ่งเก่งจริงๆ เอ็ดดี้นิวตันนะครับยังบอกด้วยว่าแมวมองของทีมอื่นน่ะมาดูเชลซีชุดเยาวชนแข่งบ่อยมาก แล้วก็ต้องยอมรับว่ามันก็มีบางคนที่เขาต้องการโอกาสลงสนามนะครับอยากลงเล่น และถ้าเชลซีให้เขาไม่ได้ก็ต้องย้ายออก จนตอนนี้เด็กของเชลซีอ่ะเด็กปั้นนะไม่ได้กระจายแค่ในอังกฤษนะครับ กระจายไปทุกลีกเลย อิตาลีก็มีเพียบเลยตอนนี้ถูกไหมแทมมี่ โทโมรี่ พวกเนี้ย ซึ่งพวกนักเตะเหล่านี้เขาบอกขายดีกว่าพวกดริงวอเตอร์หรือรอสบาร์คลีย์อีก เพราะอะไรค่าเหนื่อยไม่แพง เรื่องนอกสนามก็ไม่ค่อยมีด้วยนะครับ แต่บาร์คลีย์กับดริงวอเตอร์ไปก่อเรื่องนอกสนามเยอะนะครับ ถามว่า gen ใหม่ของเชลซีต่อจากพวกเมาส์ต่อจากพวกริสเจมพวกเนี้ย จะมีใครที่น่าจับตามองบ้าง ไซมอนบอกว่าให้จับตามองไปที่ ฮาวิเวล ชาลีเว็บสเตอร์ แล้วก็จูดเบลครับ คนนี้เป็นลูกครึ่งไทยอังกฤษนะครับ แฟนเชลซีในไทยคุ้นเคยชื่อคนนี้ดี จูดเบล ไซมอนบอกว่าทั้ง 3 คนมีพรสวรรค์และกำลังเล่นข้ามรุ่นอยู่ครับ ตอนนี้เลื่อนมาเล่น U23 นะครับ เล่นข้ามรุ่นเลย นอกจากนี้อย่าลืมว่าเชลซียังมีเทรเวอร์ชาโลบา ที่สโมสรดันขึ้นชุดใหญ่ได้ลงเล่นเกมชุดใหญ่ในซีซั่นนี้ รวมถึงยังมีแก๊งปล่อยยืมอย่างคอนเนอร์กาลาเกอร์ อาร์มันโดโบรยา บิลลี่กิลมอร์ที่อนาคตสดใสด้วย จะเห็นได้ว่าเชลซีนะครับขายนักเตะเยอะก็จริง ซึ่งส่วนหนึ่งคือนักเตะอยากย้ายออก แต่เชลซีก็มีอีกหลายๆคนที่พร้อมดันพร้อมปั้น ในระยะยาว ทิ้งท้ายครับคำพูดของนิวบาร์หัวหน้าเยาวชนเชลซีบอกว่า หลังจากที่เชลซีเป็นแชมป์ UCL 2021 ให้มองไปข้างหน้า พวกเรามีโปรเจกต์ที่ชื่อว่า Vision 2030 Vision 2030 นะฮะ บอร์ดบริหารและเจ้าของสโมสรก็สนับสนุนเรื่องนี้ พวกเขาอยากได้ยินไอเดียที่เป็นนวัตกรรมเป็นความคิดสร้างสรรค์ของเรา คุณจะได้เห็นในอีก 5-10 ปีข้างหน้า ผมการันตีได้เลยว่าเราจะไม่หยุดนิ่งกับการเห็นเยาวชนเชลซีมีส่วนร่วมกับความสำเร็จคว้าแชมป์ UCL เป้าหมายคือหลังจากเป็นแชมป์ UCL สมัยที่ 2 มาแล้ว เดี๋ยวจะล่าสมัยต่อไปให้ได้ และในสมัยต่อไปต้องมีดาวรุ่งของเชลซีเด็กปั้นของเชลซี อยู่กับทีมชุดนั้นมากยิ่งขึ้นด้วย ท้ายที่สุดครับไซมอนจอห์นสันทิ้งคอลัมน์นี้ครับบอกว่าอาจจะมีขายออกไปเยอะเป็นเชิงธุรกิจบ้างแต่ก็มีปั้นขึ้นมาแล้วใช้งานได้จริง และเชลซีไม่เคยหยุดที่จะพัฒนาต่อ งานนี้ถือว่า win-win นะครับเราได้เห็นอะไรจากคอลัมน์นี้นะครับสิ่งสำคัญสุดก็คือ ต้องเข้าใจยอมรับนะครับว่านักเตะบางคนคือเหมือนที่บอกไปเชลซีไม่ได้อยากปล่อยครับแต่ว่านักเตะอยากได้โอกาสเพียงแต่เชลซีไม่ประมาทครับออปชั่นใส่ซื้อกลับทั้งแทมมี่ทั้งทิโน่ลิฟราเมนโต ถูกไหมและ point สำคัญที่สุดที่ผมจับประเด็นได้จากคอลัมน์นี้ก็คือ โรมันอับราโมวิชเขารักเชลซีมากนะครับเขารักเชลซีมากเขาถึงอยากเห็นเชลซีประสบความสำเร็จคว้าแชมป์พรีเมียร์คว้าแชมป์ UCL โดยมีเด็กปั้นของสโมสรเนี่ย 6-7 คน squad ทีมส่งรายชื่อ 23 24 25 คนเนี่ยขอเป็นเด็กปั้นเราอ่ะ 6-7 คนและเท่านั้นไม่พอเสี่ยหมีหนุนโปรเจกต์ Vision 2030 เขาอยากเห็น ทีมชุดนี้ประสบความสำเร็จ และมีเยาวชนของเชลซีเป็นส่วนหนึ่งของแชมป์ UCL ในภายภาคหน้า มารอดูกันครับว่าโปรเจกต์นี้จะปังขนาดไหน ปีนี้ปี 2021 นะครับเรามารอดูกัน 9 ปีหลังจากนี้นะครับเราจะได้เห็นดาวรุ่งของเชลซีคนไหนทะยานขึ้นมาประสบความสำเร็จกับสโมสรบ้างเหมือนกับที่เมสันเมาส์และริสเจมทำให้เห็นจริงๆก็ต้องนับรวมพวกแทมมี่พวกโอดอยพวกนี้ด้วยครับเพราะว่าเขาก็มีส่วนกับแชมป์ UCL ด้วยเหมือนกันหวังว่าแฟนเชลซีจะชอบคอลัมน์นี้นะครับละเอียดยาวและจัดเต็มมากๆนะครับทีนี้ครับพอเราคุยกันถึงเรื่องเด็กปั้นไปนะครับคนหนึ่งที่กำลังจะต่อสัญญากำลังคุยอยู่คืออันเดรียสคริสเซนเซนนะครับฟาบริซิโอโรมาโนให้ข่าวนะครับเขาบอกว่าคริสเซนเซนกำลังเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับเชลซีอยู่และเจ้าตัวเพิ่งให้สัมภาษณ์ด้วยบอกว่าผมยังพูดอะไรได้ไม่มากแต่เรื่องสัญญามันดูดีทีเดียวผมมีความสุขมากที่จะได้อยู่กับสโมสรต่อไปแล้วก็รู้สึกว่าเชลซีเป็นสถานที่ที่ใช่สำหรับการอยู่ในอังกฤษนะฮะ ทางคริสเซนเซนนะครับ ที่ปัจจุบันเนี่ยเหลือสัญญาแค่ปีเดียวยังให้สัมภาษณ์ชื่นชมโทมัสทูเคิลด้วยคริสบอกว่าผมคิดว่าทูเคิลเชื่อมั่นในตัวผมและผมก็ได้มีบทบาทสำคัญตั้งแต่เขาย้ายออกมาทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนไปเร็วมากทั้งที่แต่ก่อนผมยังมีช่วงเวลาที่ลำบากอยู่เลย ผมคิดว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือผมไม่ยอมแพ้เราได้แชมป์ UCL กับซูเปอร์คัพร่วมกันและผมก็มีความสุขมากที่ได้อยู่กับเชลซี นะครับก็ คนนี้น่าจะต่อสัญญาแน่ๆครับเป็นตัวแทนระยะยาวของติอาโกซิลวาและเผลอๆปีนี้อาจจะเบียดตัวจริงจากซิลวาได้ด้วยถ้าเกิดใครอยากฟังว่าเพราะอะไร ไปดู stream FIFA Online 4 เมื่อวานผมวิเคราะห์ให้ฟังไปแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้นะฮะ นอกเหนือจากคริสเตนเซนครับอีกหนึ่งกองหลังที่แฟนเชลซีถามถึงมากนะครับคือคนนี้ครับนิวฟันไดนะครับคาเบียเอมบูยัมบ้าเชลซีไปเซ็นมาจากอะคาเดมี่ของบาร์เซโลนาอีกทีหนึ่งนะครับเป็นนักเตะฮอลแลนด์อายุ 19 เล่นกองหลังเขาถึงมีฉายาว่านิวฟันไดนะครับซึ่งช่วงพักเบรกทีมชาตินักเตะหลายคนก็ไปรับใช้ชาติใช่ไหมครับเชลซีก็จะเปิดโอกาสให้พวกดาวรุ่งเนี่ยมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่และเอมบูยัมบ้าเป็นอีกคนหนึ่งที่ได้ซ้อมนะครับเขาให้สัมภาษณ์บอกแบบนี้บอกว่า ไม่ใช่สัมภาษณ์เขาโพสต์ลงโซเชียลนะฮะบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ผมได้ทำงานต่อไปนับตั้งแต่ได้เข้ามาอยู่กับสโมสรที่น่าทึ่งแห่งนี้ผมโชคดีจริงๆที่ได้ซ้อมกับทีมชุดใหญ่ในสัปดาห์นี้มีอะไรให้เรียนรู้มากมายแล้วก็ตอนนี้ผมมีแรงจูงใจที่จะพัฒนาไปอีกระดับให้ได้ นะซึ่ง เอ็มบูยัมบ้าคนถามเข้ามาเยอะครับว่าจะปั้นไหมจะดันไหมผมว่าปั้นอยู่แล้วครับแต่ผมว่าการจะดันขึ้นชุดใหญ่มาเป็นตัวเลือกลำดับที่5หรือ6ตั้งแต่ปีนี้เลยเนี่ยผมว่ายังเร็วเกินไปเพราะเชลซีไม่ได้ดันมาซ้อมชุดใหญ่ตั้งแต่แรกถูกไหมครับแต่ว่าเอามาซ้อมในช่วงที่คนอื่นเขาไปรับใช้ทีมชาติแล้วมันมีสล็อตให้ดาวรุ่งลองมาฝึกฝนกับทีมชุดใหญ่ได้เหมือนในภาพนี้ครับซ้อมกับอลอนโซซ้อมกับโทมัสทูเคิล ผมว่าสักปี2ปีเนี่ยมันน่าจะเห็นภาพชัดมากยิ่งขึ้นครับไม่ต้องรีบครับอายุเพิ่ง19ปีเองสำหรับเอ็มบูยัมบ้าถูกไหมครับเทรเวอร์ชาโนบาเนี่ยตอนนี้ได้เล่นแล้วแต่เขาอายุ22อายุมากกว่าเอ็มบูยัมบ้า3ปีถูกไหมครับดูกันยาวๆนะครับแล้วก็ในโพสต์เนี้ยจูดเบลมากดหัวใจให้ด้วยครับนี่ดูแล้วคงเริ่มรู้จักเริ่มสนิทกันมากขึ้นครับจูดเบลนี่ครับลูกครึ่งไทยอังกฤษนะฮะ จากเรื่องของเอ็มบูยัมบ้านะครับมาดูกันที่ซาอูลยีเกสกันบ้างดีกว่านะครับ New Signing นักเตะใหม่ของเรามาโกสอลอนโซนะครับออกมาให้สัมภาษณ์บอกเลยว่า สบายเล่นพรีเมียร์ลีกได้เดี๋ยวผมช่วยปรับตัวเองอลอนโซบอกว่าผมรู้จักซาอูลจากทีมชาติสเปนแล้วก็มีโค้ชคนหนึ่งที่เคยทำงานกับทั้งซาอูลแล้วก็ผมสมัยอยู่อะคาเดมี่ของเรอัลมาดริดด้วย เขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมเลยสามารถเล่นพรีเมียร์ลีกได้มีร่างกายที่แข็งแรงเล่นลูกกลางอากาศดีมากนี่คือคุณสมบัติสำหรับลีกนี้เลยเขาพร้อมที่จะลงเล่นและก็หวังว่าจะสามารถใช้ประโยชน์จากคุณภาพของเขาได้เต็มที่ที่สุดส่วนตัวผมเองผมก็จะทำให้ดีที่สุดในเรื่องของการช่วยเขาปรับตัวเช่นเดี๋ยวผมสอนภาษาอังกฤษเขาเองเพราะผมเนี่ยสอนดีกว่าเกป้าแน่นอน <laughs> อันนี้เขาพูดติดตลกนะครับสำหรับอลอนโซนะบอกโอ้ถ้าให้เกป้าสอนนะเดี๋ยวผมสอนเองดีกว่า <laughs> นะครับอลอนโซบอกว่าซาอูลเป็นคนสนุกสนานเขาเป็นคนที่รักสัตว์มากแล้วเขาก็จะเป็นส่วนผสมที่ดีสำหรับห้องแต่งตัวของเรานะครับ พี่โซ่ confirm เองว่าเดี๋ยวช่วยเอง แล้วก็มั่นใจว่าซาอูลเล่นได้นะครับมีรายงานจากฟุตบอลลอนดอนด้วยบอกว่าทูเคิลค่อนข้างชอบการประสานงานของทั้งคู่นะครับดูเข้าขากันได้ค่อนข้างดีแล้วก็ ทางกูรูนะครับอย่างพอลเมอร์สันนะครับของสกายนะฮะเขาออกมาบอกด้วยว่าตอนนี้เชลซีมีแผงกองกลางในฝันเลย การเซ็นสัญญากับซาอูลเนี่ยโอ้โหยอดเยี่ยมมากซาอูลนี่เพิ่งคว้าแชมป์ลาลิก้ามาเลยนะ และเชลซีก็ไปได้มาแบบยืมตัวมันเหลือเชื่อมากเชลซีขุมกำลังแดนกลางแน่นสุดๆพวกเขามีกองเต้จอร์จินโญ่โควาซิชอยู่แล้ว และตอนนี้ได้ซาอูลมาเป็นคนที่4อีกเชลซีต้องการเขาแน่ๆเพราะว่าต้องลงเล่นล่าแชมป์หลายรายการนะครับนี่นะฮะ ปิดท้ายครับจอร์จินโญ่ครับตัวนักเตะไม่ได้อะไรหรอกครับแต่เอเย่นเอาอีกแล้วครับเอเย่นของเขาชูเอาซานโตสนะฮะก็ยังคง พูดเก่งขายเก่งเหมือนเดิมนะครับมาก็เดือนหนึ่งหนสองหนนะฮะชูเอาซานโตสนะครับเขาให้สัมภาษณ์บอกว่าเนี่ยจอร์จินโญ่นะเหลือสัญญากับเชลซีถึงปี 2023 อีก 2 ปีแน่นอนมันเป็นความฝันของเขาที่จะย้ายกลับไปอิตาลีนะและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเกิดขึ้นหลังคว้าแชมป์โลกได้เราต้องรอดูว่าตลาดจะเป็นยังไงในอีกไม่กี่ปีข้างหน้ารวมถึงสถานการณ์อื่นๆด้วยก็ฟังเอาสนุกๆครับเอเย่นของจอร์จินโญ่นะครับขายเก่งชอบพูดโอ้เดี๋ยวกลับอิตาลีเดี๋ยวซารี่อยากได้คือนักเตะไม่เคยพูดเลย เอเย่นนี่ขายให้ตลอดนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าไม่ต้องไปซีเรียสก็ฟังสนุกสนุกขำๆไปนะครับสำหรับเอเย่นของจอร์จินโญ่เพราะว่าถ้าใครตามช่องของ Petr Boat มาเนี่ยเดือนนึงต้องมีอย่างน้อยหนนึงที่เอเย่นออกมาขายแบบเนี้ย <laughs> ไม่ต้องซีเรียสกันนะครับก่อนจากไปขอบคุณสปอนเซอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับนี่เลยครับกระเบนเหน็บนะครับยาแก้ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อแก้ปวดหลังปวดเอวปวดเข่าไปจัดกันได้เลยนะครับอยู่กับช่อง Petr Boat มาอย่างยาวนานนะฮะแล้วก็มีสมุนไพรธรรมชาติยาธาตุจอมทองแก้ท้องอืดท้องเฟ้อพวกนี้ด้วยไปหามาทานกันได้นะครับส่วน JIB ครับอันนี้การันตีคุณภาพเช่นกัน jib.co.th สั่งปุ๊บส่งปั๊บช็อปสะดวกปลอดภัยต้องที่ JIB การันตีคุณภาพเรื่องของอุปกรณ์ IT ชั้นนำระดับประเทศนะครับนี่คือข่าวสารทั้งหมดที่ผมนำมาฝากให้ในวันนี้นะครับก็ทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับสู้ไปด้วยกันนะครับช่วงนี้ Petr Boat ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมกันสวัสดีครับ บ๊ายบายเฮ้ยผมลืมบอกไปผมได้กองเต้บวก8แล้วนะมีคนขายแล้ว